นะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีช่วงเย็นนะครับ นี่วันนี้มากับ น้องน้อยนะครับสวัสดีพี่ควานด้วยนะครับ ครับเอาผู้ไปทั้งคุณ <laughs> ผู้มาทางนี้แล้ว
ทางนี้ก็เงยใส่
<laughs> เดี๋ยวพามาดู อันนี้คือปล่อยครับคุณเนี่ยปล่อย นี่ครับ ปล่อยให้เดินเล่น ก็ ถือว่าเล่นด้วยกันได้ครับสองคน เดี๋ยวยังขาดอีกเชือกนึงนะครับ ขาด บัวขาวนะครับ เดี๋ยวบัวขาวต้องรอควานนะพี่ควาน วันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะเขาถึงจะสะดวกนะครับ นี่ครับ เฮ้ย ไปเล่นน้ำเขาคือดังดงเถอะลูก เอ้ยอย่าไปดังดงดิล่ะ <laughs> ดูดั้งพอง เออไม่ได้นะลูก นี่ครับก็จะเป็นช่วงเย็นที่มา เดินเล็มหญ้านะครับ ผู้
มา
<laughs> เหรียญน้ำเขาคือดังดงได้เขาเนี่ย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว นี่น้องน้อย พลายปูจันนะครับ